สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ตัว สองพันยี่สิบหก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงใหม่นะครับ สีแดงนี่สวยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างล่างนะฮะสำหรับตัว สองพันยี่สิบหก นะครับเนี่ย ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบห้า นี่ ไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่าตัวใหม่นี่สวยไหมนะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว สองพันยี่สิบหก นะครับ สติกเกอร์ตัวใหม่นะครับ ส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล้อแม็กสีดำนะครับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นล้อแม็กสีทองกับล้อแม็กสีดำนะครับ ล้อแม็กสีดำก็จะเป็นล้อแม็กลายห้าก้านนะครับ สีดำด้านนะครับ นี่ฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดงนะฮะสีแดงตัว สองพันยี่สิบหก นี่สวยนะครับ นี่ฮะใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆว่าตัว สองพันยี่สิบหก กับตัว สองพันยี่สิบห้า นี่ตัวไหนสวยกว่ากันนะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ราคาเงินสดนะครับ ตอนนี้ทางร้านขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะปี สองพันยี่สิบหก นะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนี่ยฮะตัวใหม่นะครับก็จะมีที่ชาร์จด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่แขวนของตรงนี้นะฮะวิธีเปิดก็เปิดออกข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่ใส่ของตรงนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบไหมตัว สองพันยี่สิบหก นะฮะส่วนตัวผมว่าสวยนะฮะตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ สติ๊กเกอร์ตัวใหม่นะครับ แล้วก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยคันนี้ก็รถผลิตวันที่ สิบห้า มกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ แล้วก็ตัวใหม่อีกจุดหนึ่งของ Wave หนึ่งร้อยสิบนะก็จะเป็นตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่จะเป็น แอล อี ดี นะฮะส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับ ไฟท้ายนี่ใหญ่กว่าตัวเก่านะครับนี่ฮะ ก็ตัวล้อแม็กก็มีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะก็จะเป็นล้อแม็ก สีดำกับล้อแม็กสีทองนะครับล้อแม็กสีทองก็จะเป็นตัว Special นะครับส่วนล้อแม็กสีดำก็จะเป็นล้อแม็กธรรมดานะครับ ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะฮะแล้วก็เป็นระบบเกียร์เหมือนเดิมนะครับเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับเวลารถจอดนิ่งนี่เหยียบไปข้างหน้าก็เปลี่ยนเกียร์ว่างได้นะครับ ส่วนถังน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะครับรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะครับ นี่ฮะตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ถ้าตัว สองพันยี่สิบหก นะตรงนี้ก็จะเป็นตัว T นะครับ นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นตัว T นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ U-Box นะฮะก็ใส่ของได้นะฮะแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันของตัว สองพันยี่สิบหก นี่อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลต่อลิตรนะครับเนี่ย เติม หนึ่งจุดสี่ นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะฮะ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าราคานี้ยังไม่รวมภาษีพรบนะฮะแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะครับแบตเตอรี่ก็รับประกันให้เหมือนกันนะฮะ รับประกันให้หกเดือนนะครับ ตัวใหม่ก็จะไม่มีของแถมแล้วนะครับบล็อกหัวเทียนกับไขควงจะไม่มีแล้วนะครับ เนี่ยสวยงามเลยนะฮะ ส่วนผ้าเบาะก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ โดยรวมนะฮะโฉมใหม่นะก็สวยนะครับ เนี่ย ไฟท้ายตัวใหม่นะครับ ใหญ่กว่าตัวเก่านะครับแล้วก็จะมีทับทิมสะท้อนแสงข้างหลังตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เปิดเบาะข้างหลังเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนสีแดงนี่สวยนะสีแดงด้วยตัดด้วย สีดำนะครับ เนี่ยข้างหน้าโฉมใหม่นะฮะ บางท่านก็เรียกว่าเวฟร้อยสิบบังลมนะครับนี่ฮะ ข้างหน้าใหญ่นะใหญ่กว่าตัวเก่านะครับ นี่ฮะ ส่วนข้างบนนี่ไฟหน้านี่ เหมือนตัวเก่าเลยนะฮะแต่ว่าตรงนี้จะใหญ่กว่านะครับ สีแดงนี่สวยนะฮะ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับราคาเงินสดอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ เงินสด สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะเงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับเอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ใช้งานนะครับ ที่ว่าเป็นตัว สองพันยี่สิบหก นะครับ วันนี้ก็แนะนำ Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะโฉมใหม่เลยนะครับ แล้วก็ใหม่อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระบบเบรกนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกแบบ ซี บี เอส นะฮะหรือว่าแบบ combine brake นะฮะก็คือเหยียบเบรกหลังนะครับนี่ฮะ เบรกหน้าก็ติดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ตัว สองพันยี่สิบหก นี่ Honda ทำมาเกือบทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นระบบเบรกแบบนี้นะฮะ Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เป็นระบบเบรก ซี บี เอส นะฮะ Wave หนึ่งร้อยสิบ ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะฮะสำหรับท่านใดที่ชอบโทนสีแดง แนะนำสีแดงนี่สวยมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจก็สอบถามเข้ามานะครับที่ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้านะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะฮะเคยซื้อรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่ก็ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เอาราคามาเทียบกันดูนะฮะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆพี่ๆนะขายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับ Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว สองพันยี่สิบหก นะครับส่วนที่นี่ก็ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์ ของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเลยนะครับเนี่ยสีแดงนี่สวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะฮะ พี เจ เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องนำรถมาตรวจเช็คตามระยะทางด้วยนะครับ ครั้งแรกก็ หนึ่งพัน กิโลนะครับ พอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะ ช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะฮะ ลูกเล็กแต่ชักยาวนะครับ เนี่ยสีแดงนี่สวยนะฮะ สีแดงตัวใหม่นะ สติ๊กเกอร์ตัวใหม่นะครับ จะถูกจะแพงก็ขอให้แดงไว้ก่อนนะครับ ก็แนะนำสีแดงตัวนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจก็สอบถามเข้ามานะฮะที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็ เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับ เงินสดรวมจดทะเบียนก็ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆนะครับ